แฟนคลับ Official
อ่าไม่มีอะไรทำเลย คนอื่นๆเป็นทำงานกันหมดอ่ะทำไงดีไม่มีใครไปนั่งกินกาแฟเลี้ยงชานมอะไรเลยอ่ะ อืม อ๋อเพนกวินกับอะไรนะวัวเหรอเอ๊ะใช่วัวแหละน่าจะช่วยได้น่าจะแก้เหงาได้แหละ ได้ไปดีกว่าพูดถึงแล้วรออะไรไปเลย ลง โอ้โหรถเยอะจังเลย
เฮ้ยขนมปัง ไอ้เพนกวินจะเอาขนมปังอีกไหม
วัว
เฮ้ย
ไม่
วัวอยู่ไหมวัวคุณวัว
เฮ้ยนี่มันไอ้ลูกเจี๊ยบนี่ ครับ
มัน
เป็ดครับเป็ด
มีอะไรครับอ้าวเชิญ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 ก่อนครับเชิญก่อนครับ
ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบ โอเคครับ
มีอะไรครับ
เอ้าเพนกวินก็อยู่ดีเลยไม่ต้องเสียเวลา
เอาคุณเป้
เอาคุณบูลลี่ผมเหรอ บูลลี่สำเนียงเหรอ
อะไร
คุณมาเนอร์ตามพวกผมทำไมเนี่ย
ก็เห็นพูดกันก็เลยพูดด้วยผิดอะไรนี้
อ๋อแล้วว่าแต่มีอะไร
มา คืออยู่เป็นเพื่อนหน่อย
อะไรไม่ให้อยู่เป็นเพื่อนอะไรเนี่ย
อะไรใคร
อยู่เป็นเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเลี้ยง
คุณ ฮะ จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวจริง
เฮ้ย เลี้ยงอะไรอ่ะ
ฮัลโหลจิ้งจอกเหรอกินข้าวเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว
เอายังอ่ะ
เดี๋ยว
เอา
เอา
เออ
รีบไง
เอาดีๆให้จะเลี้ยงจริงอ่ะ
เลี้ยงจริง
มีอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เอา
ทำไม
เอาแบบสรุปสั้นๆง่ายๆนะ
อ่ะฮะ
เหงา
อืม
โอ้โห
ดีจริง
ถือว่าเหตุผลมีคุณค่าไปกินข้าวกัน
ปะ
ๆไม่แต่วันนี้วันหยุดเราพอดีไง
อ๋อวันหยุดพอดีเลย
ใช่
ฮัลโหลกินข้าวเปล่าเพื่อน
งั้นเอาเพื่อนๆผมไปด้วยได้ไหม
อ่าได้
งั้นจัดคนทั้ง
ชวนมาเยอะๆจะได้สนุก
เยอะๆไปมาครับมาครับ
มีตังค์จริงปะเนี่ย
แล้วคุณขึ้นมายังไงเนี่ยครับขึ้นมาบนเขายังไงเนี่ยครับ
ก็ขับรถมาไงนั่นน่ะ
ไหนรถคุณ
สีฟ้า
โอ้โหแล้วมาจอดหน้าบ้านผม
ใช่
โธ่ลูกเจี๊ยบไม่เป็นไรครับจอดได้ครับ
เป็ด
เอาเป็ด
โอ้โห
ขอโทษฮะ
อะไรอะไรนะคุณเปรต
คุณเปรตคุณเป็นเปรตเหรอ
โอเคไม่เลี้ยงละ
เอายอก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 มานี่ก่อนครับเดี๋ยวพาไปรู้จักคน หมู่บ้านอยู่คนในหมู่บ้านคนใหม่
ได้
ใช่ก็คุยกันครั้งสองครั้ง
ใครอะ
นี่เดี๋ยวชวนคนนี้ก่อน ดีเอ้ย
มีคนใหม่มาเยอะจัง
กลัว
จะดีไหมว่าเพนกวิน คนเนี้ย
เองขึ้นจำเลยไปข่มขืนเขาวันนั้นเขาจะให้เองเข้าบ้านเหรอ
เออผู้ชาย
ฮัลโหล
เฮ้ยเขาเป็นหมาเรียกว่าไอ้หมา
ไอ้ห้อง
มาแล้วมาแล้ว
ฮะอะไรครับ
ไอ้
แป๊บหนึ่งนะครับ
ลูกเจี๊ยบเข้าไปคุยเลย
ทำไมเขาดูสุภาพจังอะ
ก็เขาสุภาพอยู่แล้วอ้าวไปคุย
เขาเป็นหมาสุภาพ
ทำไมต่างจากพวกคุณจังนี้
คุยเลยลูกเจี๊ยบคุยเลย
สวัสดีฮะคุณหมา
คุณหมาคือคุณลูกเจี๊ยบชอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับแล้วก็เราก็มาแต่งงานกัน
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
แล้วผมจะเอางานอะไรเนี่ย
อย่าไปฟังพวกเขาครับคือจะชวนแบบยังไงดีชวนไปเที่ยวเดี๋ยวเลี้ยง
ไปเดท
<laughs> ไปเดทไม่ใช่ไปเดทไปเที่ยว
อีกสักรอบไม่เลี้ยงแล้วนะฮะ
อุ้ยมีกระเป๋าตังค์มาด้วย
ผมขอ
ไอ้
เอา
สรุปจะเลี้ยงอะไร
เลี้ยงทุกอย่างจะอยากกินอะไรบอกมาเดี๋ยวเลี้ยง
อยากกินลูกเจี๊ยบ
<laughs> เขาเป็นเป็ดเอ้ยคุณเป็ดมาก่อนคุณเป็ด
อ๋อเขาเป็นเป็ด
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยว มีตรงเฮ้ยไม่ใช่ตรงมีตรงนี้สวยอยู่ครับอย่าพาไปกิน
ไอ้เป็ด อ๋อ
นะว่าแต่คุณม่าสนใจไหมครับ
ได้
ได้ครับได้
ไป
โอ้โฮ
งั้นเราไปกันเลย
ทำไมคุณหมาน่ารักจังเลยครับ กูไปก็ได้ครับคุณหมา
<laughs> เดี๋ยวไปชวนเจ๊จกต่อ เจ๊จก
อะไรนะจก
เจ๊
เจ๊จก
ใช่เขา
มีจิ้งจกด้วยเหรอ
เกาะกำแพงทุกบ้านผมทุกวันเลยไอ้เจ๊จกเนี่ย
เขาเป็นจิ้งจอกแต่
อ๋อ
ติดเรียกว่าเจ๊จก
อืม
ตามมาตามมา
สำเนียงเขาไม่ชัดนะครับไม่เป็นไร
อ๋อเรียกจะเป็นจิ้งจกเลย
เอ้ยแล้วจะชวนไอ้หลามไหม
ไอ้ล่ามันติดซีรีส์อย่าไปชวนมันเลย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเออเห็นช่วงนี้ไม่ค่อยออกมา
เออ
เจ๊จก เจ๊จก
ว่าไง
เจ๊จก
อุ๊ย
มาบ้าน
ประตูบ้านกู
อีกแล้วเลย
พังอีกแล้ว
ทำไมไม่ขั้นน็อตนะ
มึงอีกแล้ว
ผมขอโทษเจ๊จกคืออย่างนี้ เจ๊เป็ดไม่ใช่เจ๊เป็ดลูกเจี๊ยบเอ้ยเป็ด
เป็ดถูกแล้ว
คุณเป็ดจาก
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอา
อ๋อ
มึงค่อยซ่อมวันหลังก็ได้
คือว่าอะไรนะ
คุณเป็ดคนในเมืองเขา อยากเลี้ยงพวกเราใช่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไม่ฟัง เขาจะเลี้ยงแต่ อะไรนะไม่มีแต่ใช่ไหม
ไม่แต่
งั้น
ไม่
ขออีกคนได้ไหม
ก็ได้บอกแล้วคนเยอะๆจะได้สนุก
คุณไดโนเสาร์ไปตามทีเจ๊จก
หัว เขาบอกว่ามันมีข้อแม้นะ
ทำไมเป็นกู
ข้อแม้
เราต้องอยู่กับเขา
เออวะ
ตลอดเวลา
ถึง
เขาไปฉี่เราต้องไปฉี่กับเขาด้วย
ช่วยยังไงก็ได้ให้แก้เหงาอ่ะ เขาแก้เหงาอ่ะ
อ๋อโอเคงั้นมา
แก้เหงาไม่ใช่ตามไปขี้
งั้นเดี๋ยวเกาะเลยไป
ไปเขาดอกผู้หญิงไปอยู่ด้วยกันไปไป
ไปเกาะ ไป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 
เอา
ไป ไปไปแล้ว
อะไรของมันวะในจกอะ
ไปแล้วไปชวนคุณไดโน
อ๋อโอเค
ไปเร็ว
ไดโนเสาร์ เร็วเร็วเร็ว คุณไดโนเสาร์
ไอ้เขียวไดโน
เฮ้ยวันนี้วันเกิดเขานี่ใช่ไหม
อยู่
อะไร
เอ้ย
วันนี้ร้านไม่เปิด
Happy birthday to you
อะ
คุณไดโนเสาร์วันนี้
อะไร
Happy birthday to you
วันเกิดคุณนี่
อ่าใช้
นี่ คุณเป็ดคุณเป็ด
เปลี่ยนคนเลี้ยง
คุณเป็ดเขาจะเลี้ยงคุณเลี้ยงพวกเรา
ใครอ้าวสวัสดีครับคุณลูกเจี๊ยบ
คุณ
เขาชื่อเป็ด
ไอ้เขาเป็น
อ่าเอาเป็ดเหรอ
เฮ้ยแต่เรียกว่าลูกเจี๊ยบก็น่ารักดีนะ
เออ ใช่เขาชื่อลูกเจียวลูกเจียว
เดี๋ยวเขางอนนะ
ลูกเจี๊ยบ
ลูก
เอางี้คุณเป็ดผมขอโทษ
นั่นน่ะเขาร้องไห้แล้ว
เอางี้เดี๋ยวพวกเราอะไปกินเลี้ยงวันเกิดถือว่าเลี้ยงวันเกิดคุณไดโนเสาร์
ได้ไหม
อ๋อ
ได้ไหม
เลี้ยงเหรอ
วันนี้วันอะไรนะวันเกิดของคุณไดโนเหรอ
ใช่วันตายวันเกิด
วันนี้มันวันสงกรานต์
วันเกิดเขา
เมื่อกี้เหมือนได้ยินอะไรแปลก
ไม่ใช่พูดว่าวันเกิด
โอ้สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ๆอ๋อ สงสัยคิดไปเองหูแว่ว
เอาสุขสันต์วันเกิดครับ
ไม่ คุณเป็ดคุณต้องร้องเพลงให้เขาสักเพลงหนึ่งคุณร้องไปเลย
Happy Birthday ครับ ร้อง ร้อง
Happy Birthday to you ร้องไปสิ
อะไรนะ
ร้องตามร้องตาม Happy Birthday to you
โอเค Happy birthday to you โอเคจบไป
ไหม
สำเนียงไม่ได้เลยอะ
<laughs>
ไปแล้วเราคุณไดโนเสาร์วันนี้วันหยุด
เอาไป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 
วันนี้วันอาทิตย์
แล้วจะไปยังไงอะ
ตามมานี่
ไปที่ไหนอะ
เด็กๆเด็กเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับคอมเมนต์
เรา
Happy Birthday ได้นะครับคุณสกาย ไงซีรีส์นี้โคตรเลียวกูพูดเลยมาตามมาตามมา
เลี้ยวมาก
เดียวจริงๆ
โอ้ย
ตามมาตามมา เป็ดคุณลูกเจี๊ยบเดี๋ยวจะพาไปที่ที่เราเจอกันครั้งแรก
ครับ โอ้ย
โอ้โหเหี้ยกับผมลิขิต
ทีเอาค็อกเทลมา เอาน้ำมาเยอะๆตามพี่ขึ้นมานะเอาอ๋อที
กูชื่อเพนกวิน
เออเพนกวินขอโทษทีติดชีวิตจริงไปหน่อยเอาตามมาตามมาเจ๊จกตามมา
ไปเดี๋ยวขอเตรียมห้องก่อนแล้วกันนะ
มาเอาที่แบบ VIP VIP ที่สุดเลยนะ
VIP เลย
นี่ตรงนี้
ไหนอะ โอ้โหขึ้นไปอีกเหรอ
นี่
โห
แต่ข้างล่างมันนั่งได้หลายคนเอาไง ตรงนี้สวยสุด
งั้นโดดลงไปเลย
โอ้ย มันจะไปยากอะไรก็เอาโต๊ะมาต่อกันดิ
ก็เอาสิเอา เอา
เอาเอาใคร
ไม่มีอะไร
งามไส้แล้วเจ๊จก
พังพื้นนะ
มึงปรับเกมโหมดยังเนี่ยเอาก็ปรับแล้วนี่หว่า
โอ้
มันตีเดียวแตก
อ๋อ
ไอ้วัว
อะไร
เองก็เหลียวไป
คิดว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะ
อ๋อ อันนี้นั่ง
ไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้
ไม่เห็นไม่เห็น
ลูกเจี๊ยบมานั่งตรงนี้นั่งหัวโต๊ะเลย
มันนั่ง
อุ๊ย
ไปไป
รู้สึกว่ามันจะนั่งไม่ได้
ผม
นี่นั่งได้
บอกแล้วผมบอกแล้วผมเป็นเป็ดผมเป็นเป็ดนะ
เออ ไม่นั่งได้
เอาเหรอโทษทีงั้นเปลี่ยนโต๊ะดีกว่าไปข้างล่างไอ้
เอา
ไปข้างล่างง่ายกว่านะ
ทีไอ้
แต่มีคนเดินตก
เควินไอ้เพนกวินเอาแชมเปญลงเอาลงไปข้างล่างด้วย
โอเค
ตามมาตามมา มันตรงไหนมันนั่งได้มั้ง คุณไดโนเสาร์นี่ไง
รู้สึกว่าตรงไหน
เนี่ย ข้างล่างเนี่ย
เอออาจจะได้
เออไปนั่งข้างล่างก็ได้เดินขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
มันสวยไงมันสวยนี้นี่
โอเคคุณลูกเจี๊ยบคุณลงมาดีๆนะ
อ่ะ นั่ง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 
โห
นี่
โห
เอาไปผมเอามาจากมือตัวเองเลย
ทั้งหมดเท่าไหร่
เอาชาเขียวไหม
สำเนียงแปลกๆแล้วเนี่ย อ๋อเดี๋ยวส่งสลิปให้
นี่
คนในเมืองไงมีสลงสลิปไง
อ่า ได้
แต่อยากถามอย่างหนึ่งนะมันใช้ไงโทรศัพท์เนี่ย มันกดไงเนี่ย ปุ่มไหนอะ
มันเรียกว่าตุ้ม
ทำไม ทำไมโทรศัพท์มันไม่มีปุ่มอ่ะไอ้พวก
อ่า
087อะไรนั่นนะ
นั่นสิ
มันแต่ที่หน้าจอครับแต่ที่หน้าจอ
แตะเลยเหรอ
หน้าจอเลย
ต้องแตะเหรอแตะแตะเหยียบ
เนี่ย เอาจะแตะแต่ทำไมมันแตกเนี่ย
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ไอ้เจี๊ยบ
อ่ะ
เอ่อ
มันแตกอะ
เขาใช้เป็นนี่
อ่าคือมันต้องแบบใช้มืออ่ะมืออ่ะ
เฮ้ยอยากเราอยากดูช่องอันเนี้ยดีมคุงอะ
เฮ้ยเฮ้ยช่
อ๋อได้
search ได้ไหมอะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูอันนึง
องนี้ลงปรสิตนี่
เออไอ้เหี้ยนี่อยู่
ใช่ไหม
ใช้ซีรีส์ปรสิต
เป็นด้วย
<laughs> ซีรีส์ปรสิตใช่ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไหม
คุณไดโนเสาร์
ฮะ
ทำไมไอ้หมาไม่ใช่คุณหมานะครับไอ้หมานู่นน่ะมันยังทำงานอยู่เลยอะ
ไอ้มาเนี่ย
นั่นน่ะ
ร้านปิดไม่ใช่อ่ะทำไมมาทำงานอะ
เอาไปคุยก่อนไป
มา
ไปคุยไหม
มาคุยเลย
เอา
ไอ้หมาไม่ใช่คุณหมานะครับหมายถึงไอ้หมานี่เอาหมาเหมือนกันเลยคนละ
เอาโทรศัพท์คืน
ไอ้มาทำไมมาทำงานนี่ทำไมเหมือนวัวเลยวะ
พัน เออเนาะ
เออเปลี่ยนชื่อมันไหม
เอ้ย
พ่อวัวแม่หมาหรือไงเนี่ย ได้กันยังไงวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมมาทำงานเนี่ยร้านปิดนะวันนี้เนี่ย
เอาร้านปีเดอร์
เออ
ทำไมไม่บอกอะ
เอาก็บอกไปแล้ว
เอา
เอาสวัสดีครับพนักงานไหม
<laughs> พนักงานไหม
วันนี้อะไร
พนักงานไหม
พนักงานไหม
มึงคนที่ไหนเนี่ย
<laughs>
คนก่อนกับผม
อ๋อก่อนทม
ขอตุ้ย
ไม่น่าชงให้มันเลยเสียดายมุกใช่ไหม
อันนี้นี่ ทีเอ้ยไม่ใช่ทีเป็นปิด
ชื่อหัวเอ้าไม่ใช่กูมั่วอะไรเนี่ย
กูวัวกูวัว
ผมคนนครผมคนนคร
โอ้ก่อนทม
นครตะวัน
ไม่คุยต่อ
<laughs> คุยกับไอ้หมาอย่างดีกว่า
เอาว่าแต่
ผู้สาว
คุณจะสั่งอะไรดีครับ
บ้านคุณอยู่ที่ใด ก็ว่าแต่ไง
ว่าแต่พิซซ่า
อ่าใช่ใช่เพลงดี
แต่ว่า
เธอได้ไหมเพื่อนคนนี้
เนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
อยากได้พิซซ่าใช่ไหมครับ
เฮ้ยแต่ไอ้ม่ามันเป็นขี้นะ
friendly friendly
เฟรนลี่
ลี
อ๋อ
เอางี้
สงสัยสำเนียงไม่ค่อยถูก
ไอ้หมา รู้จักคุณหมาไหม
ไม่รู้จัก
งั้นไปทำความรู้จักไป คุณลูกเจี๊ยบขอไอ้หมาไปด้วยนะ อีกคนนึง
ได้แต่
แต่
เป็ด
อ๋อเป็ดอ๋อเป็ดขอโทษเป็ดโอเคตามมาครับเป็ดจก
หวัดดีครับคุณเจี๊ยบ
เดี๋ยวเขาก็ไม่เลี้ยงแม่งเลยไอ้เหี้ย
อื
ผมขอดู
ไปกระเจียว
ม
เอ้ยแต่คุณเป็ดนี่เหมือนตัวการ์ตูนเลยนะไออะไรนะมันชื่ออะไรนะในเบบี้ลูนี่ตูน
อะไรอะไรสวิตตี้
วิที่
เออสวิตตี้นั่นนะ
อะไรวะ
ไอ
ไม่เอาไม่ชอบชื่ออะ
เหมือนเป๊ะเลยนะตาสีฟ้า นั่งนั่งนั่งเอาโต๊ะไหนเอาโต๊ะนู้น
อะไรนะ โอ้นู้น
โต๊ะนู้น
โอ้ยยังไม่ทันกินเลยเมาซะแล้ว เอาไ
ไอ้วัวเอ้ย
ตายแล้ว
ม่มีเนื้อไม่มีอะไรเหรอ
คุณม่าคุณม่านะข้างเล่าไหม
ได้ครับ
นั่ง
นั่งเลยคุณม่าไม่ใช่มึงไอ้ม่า
เอ้า
บอกคุณม่า
มาเหมือนกัน
คนละหมาเฉยเลย
ไอหมาไปนั่งนู้นไปนั่งกับเป็ด
มีกี่หมานี่
หมาคุณม่าครับนั่งเลย
ได้เลย
เอานั่ง
หมาพันธุ์ไหนนี่
เออมาพันไหน
หมาไหน
หมาพันธุ์ชิบูบ้า
หมาจิ้งจอกเหรอ
อันนี้เออมีสามหมานี่หว่า
ฮะ
นี่ไงหมาหมา
อันนี้คุณหมาจิ้งจอกอันนี้หมาจรจัดตอนเนี้ย
หมา
โอ้โหแรงไปเป้า
เฮ้ย top form เมื่อวันเนี้ย
โอ้ยดีใจ
อะไร
เอ้าไม่ใช่บอกผมเหรอ
ก็บอกไงก็นั่งสิ
ไม่กูว่านั่งแล้วบอกตัวเองเถอะ
แสดงว่า mod มันเป็นที่
ไม่
mod มัน
มอสมัน
อ๋อ
นั่งไม่ได้
อ๋อ
งั้น
แม
ไป่หาที่นั่งเอาไปเอาขวดไป
วัว
ไปข้างล่างดีกว่า
ไปนั่งไอ้
ไป
หน้าบ้านพี่จกก็ได้นะ
สักบ้านหนึ่งไป นั่งกลางโต๊ะกินกันเลย นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ดึกๆไปพับกันไหม
เอ่อ
ได้นะใครเลี้ยง
ประมาณบ่ายสอง
เอ้อ
เจ๊เป็ด
ทำไมเดินกันแบบไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ไม่เหนื่อย
โอ้ย
คนบนเขาก็อย่างเงี้ยแหละ
วัยรุ่น
ไหนตรงไหน นะ
นี่ไง
นี่มันเก้าอี้ภูมิกับไม่ใช่เลย
นั่งได้
นั่งมีอีกไหม
โอ้ย
มีสองตัวเอง
หลังร้านมี
เอองั้น รอ
ผมเห็นเจ๊จกเร็วๆ
แป๊บนึง
อุ้ย
โห
ไอ้ ไอ้หมาไอ้หมาอยู่ไหน
อยู่นี้
ไปช่วยเขายกโต๊ะไปไอ้หมา
ได้เลย
เร็ว ดี
อ๋อประตูอ๋อประตูอ๋อมันขั้นน็อตแล้วนะว่ะ
มึงด้วยจะนั่งอะไรไปเอ้ยไม่ใช่เอาโทษที
เอา เอา
ไม่ใช่
เจ้าภาพเจ้าของงานวันเกิดมาที่ก่อนมาที่ก่อน
เอาโอเคไปแล้ว
คุณเปรตคุณ
เจ้าของงาน
ฮะ
เปรตนั่งพางเลยค่ะ คุณเปรต
เออ เดี๋ยวรอคนอื่นก่อนก็ได้
โอ้ยจะเป็นมิจฉาชีพ
ฮะเอาเก้าอี้มาแล้วเอา
ฮะ
จน
โต๊ะมาด้วย
เอาวาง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 
จน
วางวางสิไอ้มา
เอาถอยถอยดิ
อ่ะถอยเอาเจ๊จกเอาเร็วๆ
เอาถอยถอย
อี
เอาช่วยกันวางสิ
วางอยู่วางอยู่
เจ๊จกมีโต๊ะอีกสักตัวไหมโต๊ะอะ
วางไม่เป็น
นี่นี่นี่เอาถอยดิไอ้หมา
เอาจะตีกันอยู่แล้ว
โอ้มึงจะขึ้นเสียงใส่กูทำไม
ตบกันแล้วนี่
เออเอาแล้วโต๊ะเจ้าภาพเจ้าเลี้ยง
นี้ จอด
อ๋อเดี๋ยวผมนั่งกับไอ้หมาเองกับคุณหมาเอง
ไม่ใช่เจ้าเลี้ยง เอาแล้วลูกเจี๊ยบอะลูกเจี๊ยบเอา
นี่ไง
ก็นี่ไง
ลูกเจี๊ยบ เอาลูกเจี๊ยบนั่งนี่
อยู่นี่
หัวโต๊ะ
ลูกเจี๊ยบ
ฮะ
เลี้ยงแค่นั้นแหละ
เอ้ ยโต๊ะ
โอ้
ได้
เลี้ยง
โห
เลี้ยงก็ได้ บอกแล้วจะเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง่เอง
ไม คุณต้องเลี้ยงอยู่แล้ว
เอา
เอ้ย เจ้าของงานวันเกิดมานั่งนี้
นั่งไหน
นั่งนี้
มานั่ง
นั่นแหละมีเค้กไหมมีเค้กไหม มีไหม
ไอ้จก
จิงโจ้จิงโจ้มีไหม
เอากูอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้อง ซื้อมาแล้วนี่
เอ้ย
Happy birthday to you
เอ้ย
Happy
เอ้ย
Happy
birthday to
แอบซื้อ
birthday
you
มาตอนไหนเอ้ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาไม่ช่วยกันร้องอ่ะ
ไอ้วัว อย่าไปบอก
Happy birthday
เห็น
เขาว่ามึงไปขโมยจากข้างใต้นั้นมาอย่าไปบอกเขา
ไม่กูเตรียมก่อนอัดคลิปอีก
ข้างใต้
โอ้
อ๋อจริงเหรอมึงเก่งนะเนี่ยไอ้วัว
ที่ใส่ร้ายเขาไอ้
จริง
Happy birthday to you
วันนี้กะจะไม่อัดคลิปด้วย
Happy birthday to you
เนี่ยแต่วันเกิดเขาไงนี่เลยมาเซอร์ไพรส์งงกัน
อ๋อ
สิ
Happy birthday Happy birthday
งง
กูไม่ได้ บอกใครเลยเนี่ย
Happy birthday to you
เอาไป เฮ้บ
เอกิน
ก็ ขอให้ห่ำยาว9 นิ้วแล้วกัน
ไอ้เรามาช่วยอวยพรเรามาช่วยอวยพรทีละคนดีกว่า
มันคือความจริง
อวยพรทีละคน
เอาเริ่มจากไอ้หมาเลย
ไอ้
หมา
ไอ้หมา
ลูกเจี๊ยบ
ไหน
มาจกไอ้หมาอันนี้ไอ้หมาเนี่ยคุณหมา
ไอ้โจ๊กไอ้หมา
เอาทำไมเรียกผมมา
อ๋อ
ไอ้โจ๊ก
จิ้งจอก
เอาจิงจอกจิงจอก
เออ
จอกหมาวัว
เจ๊
งั้นก็
เพน
ขอให้ชื่ออะไรนะ
หมาแล้วก็เป็ด
เขาชื่ออะไรนะ
ลูกเจี๊ยบ
อ๋อ อ๋ออ๋อลูกเจี๊ยบอ๋อขอให้คุณลูกเจี๊ยบโอ๊ย
ไม่ใช่
ไม่ คนนี้
วันเกิดไดโนเสาร์
อะไรเนี่ย
วันเกิดไดโนเสาร์
เออไดโนเสาร์
ขอให้ คุณไดโนนะ
ฮะ
ทั้ง
มันพูดเคี้ยอะไรนั่นน่ะ
ขอให้ทั้งแข็ง
กินยาเขย่าขวดป่าวะ
ใหญ่ เฮ้ยฟังมาสิ
เอาฟัง
อ่า
เนี่ยนะขอให้ทั้งแข็งใหญ่ทั้งยาวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
พอมึงสั่งก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็หมายถึงว่าร่างกายแข็งแรง
อ๋อ
อายุยืนยาวร่างกายเติบใหญ่
เติบใหญ่อ๋อ
อ๋อ
ศัพท์ไหนวะเนี่ยเติบใหญ่
อืม
ไอ้หมาต่อเลย
ก็ขอให้
โอเคพอแล้วหัวต่อเลย
ก็ขอให้เอาไม่ห้ามเหรอ
ไม่ห้ามพอแล้วคนเดียวพอเดี๋ยวมันไม่ห้า
เอา อ๋อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็อย่าให้
อ๋อครับ นะ
แมวมากัดตอนเล่นเกมสาธุ
เฮ้ย
<laughs>
ก็ให้แบกผมขึ้นแรงอื่นได้สาธุ
ก็ตายแล้ว บอกคนข้างๆดีกว่า
พอออมไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย
เออ
แบกกูไม่ไหวแล้ว
เอา
แล้วผมมา
เงียบ
คุณมาต่อเลยครับ
อุ๊ย
คุณม่าไม่ใช่มึงไอ้ม่าคุณม่าต่อเลยครับ
ขอให้คุณไดโนเสาร์กินเค้กอร่อยๆนะครับ
<laughs>
เออขอบคุณครับคุณถ้ามันกินได้ได้กินแล้ว
อุ้ย น่ารักอ่ะ
ยินดี เอา
เป็ด
ลูกเจี๊ยบ
อ๋อผมเหรอ
เขาเป็นเอ๊ะ
เขาเป็นลูกเจี๊ยบ
ขอบคุณรักจิ้งจอกมากเลยรักมาก
ไม่
ไม่
วันเกิดไดโน
ไดโนเสาร์
จะร้องไห้
อ๋อ
กินยาเขย่าขวดไหม
อ่ะขอ
<laughs>
หาจะบ้า
สงสัยสอบเยอะเกินจนแบบสมองเบลอร์นะก่อนอัดคลิปมาสอบไงสอบก่อนไง
<laughs>
แอบ
เออสอบก่อนไง
สรุปสอบทันไหมน่ะ
เอาหลับไป
เอา
บง
แล้ว
อะไรนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> หมายถึงว่าก่อนมาอัดคลิปสอบทันไหม
อ๋อทานชิว
เออเขาบอกผมว่านี้ว่าเขาบอกว่าเขาอะเอาไอ้ข้อสอบอะไปลงในเน็ตแล้วเจอคำตอบหมดเลย
อ๋อ เอาไง ใช่เหรอ
ใช่ดูห้องเขาดิห้องกูไม่มีเหี้ยเลย
ๆจู้ไว้เดี๋ยวเขารู้
เอาจุจุ
เออเขาไม่รู้หรอกว่าคุณชื่อใบเตยอะ
<laughs> โอ้ยตายแล้ว
<laughs> โอ้ยขวดแตกเอาเคลียร์กันเองเด้อไปละ
โอ้ยตายแล้ว
เอาคุณไดโนเสาร์ปิดคลิปหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไดโนคุณไดโนคุณ
ปิดคลิปหน่อย
ใช่
ไดโนอ่ะให้เงินเท่าไหร่มาเทมาอ่ะ
เอาโห เอาของจริงได้ไหมอะ
ไม่ได้
3,000 เนี่ย
ปิดคลิปหน่อยไดโนเสาร์
ติดหนี้เขาอยู่
<laughs> นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ โอ้ยอะไรเมื่อกี้อะไรกดหาย ขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดนะฮะแต่ว่า
เธอน่ะไม่เหมือนคนอื่น
<laughs> โอเคจบคลิปแล้วบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เบบี้กุดดีอะไรสักอย่างอะไรช่องไหนนะ
ดรีมคุงและเบบี้ดิซี่
เอ
เย้บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เย้
บ๊ายบายครับ
ครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณคร
บ๊ายบายไว้เจัอกัน
ครับ
บขอบคุณทุกคนครับ
คลิปหน้า
ครับคลิปอะไรก็ไม่รู้นะวันนี้
ก็ให้ห้ามยาวเก้านิ้วทุกคนเลย
บอกไม่ถูกแต่ก็คิดถึงเธอที่สุดจะทำยังไงก็เอาไม่อยู่ความคิดถึงที่ไม่มีสิ้นสุดแต่อย่างน้อยก็ได้โทรกันเห็นผ่านโทรศัพท์ทุกวันหลังจากนี้แล้วก็คงต้องอดทนรอวันนั้นโรคโควิดมันซาลงแล้วก็คงได้เจอกันฉันรู้ว่าเธอคิดถึงเหมือนที่ฉันคิดถึงเธอแค่ฉันได้ยินเสียงของเธอมันทำให้ฉันได้รู้ว่า